เนื้อโอ้โห
เมนูต่อไปกุ้งมังกรนะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะครับ
วันนี้เมนูกุ้งอบเนยใส่ไข่
ครับผมโหเนี่ยไปตกมาที่แม่น้ำจืดนะครับผมที่ชลบุรีนะครับโหใหญ่นะครับผมผ่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากทำอะไรกินดีเชสกระทะเหล็ก
กุ้งอบเนยใส่ไข่
แล้วใส่
เมนู
ใส่ประมาณไหนเนี่ย
ใส่สี่ตัวนะครับ
สี่ตัวใช่ไหม เอาเป็นไหนวะ เอายาวๆอย่างนี้เลยป่ะ
ยาวๆอย่างนี้ก็ได้
โอ้โห อันนี้เป็นของโชคนะอันนี้ของพี่นะครับผม โอ้ เรียงกันเลยนะครับ อ๋อเรียงแบบนี้นะครับผม แล้วก็
ฝีมือในการตกไม่ธรรมดานะครับ
อืมแล้วก็เปิดไฟเลยหรือว่าใส่เนยก่อน เชส
ใส่เนยก่อนก็ได้ครับ
ใส่เนยกันนะครับผม
ให้มันละลาย
ครับ
เข้าเนื้อกุ้งจะได้อร่อย
อือหือ โอ้โหโอเคเปิดไฟเลยนะครับผม แล้วก็ทำไงต่อปิดฝาไว้ก่อนหรือว่าใส่ไข่ครับ
ให้เนยละลายก่อนนะครับ
ในไลท์ก่อนเนาะ
เนยละลายแล้วก็ทีนี้
ครับ
ตีไข่ใส่
อ๋อ
เพื่อให้มันหอมเข้าถึงเนื้อกุ้ง
อืม เพราะว่ามันมี สีช่องว่างใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้โห ใส่ไข่ได้ยังไงนะ
ใส่ได้แล้วโอเค
ใส่ได้หรอ
เนยกลิ่นออกแล้ว
เราครับผม จับไปครับผม ใส่เป็นไหนครับ ว้าว โอ้พระเจ้า สวยจริงๆเลยเนี่ย โอ้ ใส่ไว้นะครับผม โอ้ ว้าว นี่
โอ้สีสันสุดยอด
ครับผม
อร่อยไม่เบาเลยนะเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็ต้มหอมมาใส่ใส่ที่ไหนครับโรยใบเหรอหรือว่า
โรยใส่เนื้อกุ้งดีไหมหรือว่าที่ไข่ดี
ก็แล้วแต่เชฟนะ อ๋อ
โรยใส่บนนี้ก็แล้วกันบนกุ้ง
เหรอ โอ้ ว้าว สวยนะครับผมลงจับมือเลยนะครับ
จับเลยครับจับเลย
จับช้อนไม่ไม่ค่อยขนาดเท่าไหร่ครับผม ครับผมครับผม ลุยเลยนะครับผม ลุยอย่างนี้นะครับ
มาปิดฝาให้ให้มันสุกประมาณสักสิบนาทีนะครับ
ครับผม นี่ครับฝาไม่มีนะ
มันเป็นไรสไตล์บ้านๆครับ
ครับผม
ปิดยังไงก็ได้
ประมาณ
ประมาณสิบนาทีครับ
สิบนาทีเหรอ
โอ้
สิบนาทีแล้วนะครับผม
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะเปิดเลยนะครับผม
เปิดเลยครับ มาดูกันนะครับ
นี่นี่นี่ โอ้สวยขนาดครับ
โอ้
อือหือได้แล้วนะครับผมปิดไฟเลยครับ
ได้แล้วครับได้แล้ว
แล้ว ทำไงต่ออ่า
ไปกินเลยครับ
ไปกินเลยนะครับผมไป let's go
ว้าวเริ่มกันเลยนะครับ
กินเหมือนพิซซ่าไหมอ่ะ
เหมือนเหมือนโอ้โหหอมเลยสุดยอดเลย
เหมือนกินพิซซ่านะครับ โอ้
ใส่วัตถุดิบเลยเครื่องปรุงซอสพริก
จากกันเลยวะ
จัดกันเลยลงมือ
ไป เอาแบบเพียวๆก่อนนะครับผม พิซซ่านะครับเนี่ยดูสิครับพิซซ่าไข่นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ๋อ
พิซซ่าพิซซ่า
เหมือนพิซซ่ามาเลยนะ
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือน
อือหือ
อร่อยเลยเนื้อนุ่ม
ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับอร่อยแล้วเนี่ย
โอเค
เพราะว่าใส่เนยแล้วก็มีกุ้งไข่มันมาออกมาใช่ปะ รสชาติมันเข้ากันหมดใช่ปะ
ใช่ใช่อร่อย
อือหืออือหือ ตกได้ยังไงเนี่ย อือหือ นี่ซอสอะไรเนี่ย ไม่ใช่ซอสอะไรนะสีสีสีม่วง
ซีอิ๊ว
อืม
อร่อยเลย
อร่อยอยู่ คล้ายๆเค็มๆหน่อยนะ อืม ใส่พริกไทยหน่อย อร่อยมากครับ ตอนนี้จะลองชิมไข่นะครับ เราจะลองชิมกุ้งนะครับ ว้าว อืม
เนื้อเน้นๆครับ
ใช่ใช่ใช่
โหสุดยอดเลย
อือหือ อืม ทำหอมทำอร่อยนะครับ
อืมเนื้อกำลังเข้าที่เลย
ใช่ใช่
ประมาณสิบนาทีได้
อ่า เดี๋ยวต้องไฟเบาๆหน่อยนะ
ไฟเบาๆไฟแรงไม่ได้
ไฟแรงไม่ได้นะเดี๋ยวไข่ไหม้ อือหือ อร่อยนะครับผม อือหือ อร่อยมากครับ อืมอันนี้ซอสอะไรนะ
ซอสพริก
ซอสพริกใช่ไหมอ่ะ ใส่ไปเลย คล้ายๆพิซซ่า
อร่อยกว่าพริกไส้ครับ
ใช่ใช่ อืมการชื่อพิซซ่าไข่ก็ได้นะ
พิซซ่าไข่
อืม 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 คุณผู้ชมดูสิครับ เนื้อโอ้โห
อื
ดู
ม
อืม
กำลังเข้าที่นะ อร่อย
ใส่เชี่ยจะพอดีนะ
พอดีเลย
อืม กินอย่างนี้เลยนะ สไตล์บ้านๆนะครับ อืม อร่อยขนาดครับ
ไม่รู้ว่าร้านอื่นจะอร่อยเท่านี้ไหมเนี่ย
อืมใช่
อืม สุดยอดเลย
แช่กระทะเหล็กเหรอหรือว่าแช่
เชฟกระทะเหล็ก
อืม
เนี่ยครับกุ้งครับ
อืมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ถ้าหอมทำกลิ่นจะยอด
หอมเลย หอมเนยด้วย
อืม
เข้า
อืม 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 ดูเลยครับ อร่อย
สุดยอดเลยรสชาติความเข้มข้น
อืม อืม
อร่อยจนแบบอยากกินต่อครับ
อร่อย อร่อยครับ ขนาดยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะมันอร่อยขนาดนี้นะ อืม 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 อืมผมเหลือสุดท้ายแล้วนะครับผม
อืม
ว้าวเชสยังมีเยอะอยู่
ค่อยๆกินครับ ไม่รีบไม่รีบอร่อย
ไม่ผมหิวข้าวอ่ะผมยังไม่ได้กินเนื้อน่ะทั้งวันอ่ะ
อ๋อ
อือหือ อือหือ
อืมอร่อยจริง
ฝั่งผมกินหมดแล้วนะครับผม
เป๊ปซี่
อ่าไปสิ แชสมา กินหมดแล้วนะครับผม ดูสิครับ เรียบร้อยแล้ว
กินอร่อยจนไม่เหลือเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
มาเจอคลิปต่อไปกุ้งมังกรนะครับ ตอนต่อไป
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ